ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงคาเรนพาชิมนะคะ หลังจากกลับมาถึงบ้านนะคะ หลังจากกลับจากเซนหลุยนะคะ ผัดไทยนะคะ ต้องขอบคุณพี่หมอนมากเลยนะคะ หรือพี่สอนพี่หมอนเนี่ยค่ะ พิมพ์จำชื่อผิดโทษทีนะคะ เพราะชื่อใน Facebook จะเป็นลงท้ายด้วยสอน แต่พิมพ์ได้ยินตอนที่บอกที่ร้านว่าหมอน ขอสมาร์ทเจ้าอ่ะฮะ ก็นี่ค่ะข้าวสวยนะคะ ใครเคยกินผัดไทยบ้างคะ อันนี้ก็พริกอะไรอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ แล้วก็คลุกนะคะมะนาวเราไม่ใส่ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณเลยนะคะ ที่เอานี้มาเป็น on the house มาให้พิมพ์นะคะ อาหารที่ร้านอร่อยค่ะ ไม่เคยไปเมื่อประมาณ 7 ปีก่อนมานั่งคุยกับสามีแล้วนะคะ ก็จำได้ว่าไปจอดรถแถวๆซอยตรงนั้น แล้วก็เดินข้ามมาทานค่ะ อือหืออร่อยเนื้อพอใส่คลุกพริกป่นไปเมื่อเช้าคลุกไม่ได้จริงๆค่ะ มันเผ็ด แบบว่า ทุกอย่างแซ่บอะไรอย่างเงี้ยก็ขอผัดไทยไว้อันหนึ่งอือหืออือหือทำไมกันคะเช้าวันศุกร์แล้ว อือหืออือหือข้าวของแถมยังมีกุ้งนะคะ อืมเสาร์ที่นี้ก็ไปซานฟรานต่อนะคะไม่ใช่ซานฟราน ชิคาโกค่ะ คงจะหนาว อือหือ ไปล่องเรือ ไปนั่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือหืออ้วนไหมนมหนูนะขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆคน Love you guys ผัดไทยนี่จะอร่อยที่สุดต้องกินตอนที่มันเสร็จใหม่ๆใช่ไหม เส้นนางจะแบบว่านิ่มนัวมาก ไม่นัวนะผัดไทย กลมกล่อมต้องใช้คำพูดนี้ Sorry สำหรับที่ ใช่ค่ะ 3 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวจะเตรียมลงคลิปนะคะเกี่ยวกับ ช่วงเสียเงินนะคะ รอบนี้ของแน่นฟลอร์ค่ะ แน่นมาก กระเป๋าสตางค์ของเคสเปซเก๋ๆทั้งนั้นเลยค่ะราคาโนโนเลิศๆด้วย มีทั้งหมด8ใบ10ใบ ราคาเท่ากันหมดเลย ใครจะซื้อไปขายต่อใครจะซื้อไปใช้เองก็แล้วแต่ค่ะ ขายต่อก็ได้ประมาณอีกสัก500-600อะไรอย่างเงี้ย เป็นค่ะ4 นาทีแล้วพูดแล้วเขินนะตัว ให้ดูมีเต้าหู้ด้วย สามีกลับพรุ่งนี้ค่ะ สามีกลับมาถึงตอนบ่ายๆใช่ไหม เสร็จ เช้าๆวันเสาร์พี่ก็ออกเดินทางกับจีจี้ไปชิคาโก2 คน ช่วงนี้นางแรดใช่ไหม นางตลอนล่า กูคุณพิมพ์จะหายไปแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนอยนะเข้าใจไหม พรุ่งนี้มีค่ะ คิดไม่ออกทำอะไรดีบอกเข้ามา เคยค่ะทุกคนมีความสุขวันศุกร์นะคะขับรถขับรางโดยปลอดภัยค่ะ Love you guys ค่ะชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะจากใจ KAREN PEEM ค่ะ ทีมคาเรน